สวัสดีครับ เราอยู่กับคุณเด่นหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เขาแต้มพันหกกว่า ใช่ ตอนแรกเป็นพันเจ็ดนะ โอเค เขาแพ้เราไปรอบหนึ่ง โอเค มาครับ เขาเล่นเป็นม้าซ้ายอีกแล้ว มา เราใช้วิชาแผนสกัดม้าซ้าย โอเค คราวนี้เขาดันปิดเลยนะครับ โอเค ไป ไปครับ มาเราขึ้นไปนะครับ เราดันขึ้นไป กินครับผม โอเค ดันขึ้นไปครับ ไปครับผม ไปครับ ม้าไป เขาจะต่อม้าเรานะครับ ซึ่งก็ ต่อไปสิ ต่อต่อไป ใช่ เราเทียบตัวนี้เพื่อที่แบบว่า เออ โอเค ได้ครับ ไป กินตัวนี้ เราดันตัวนี้นะครับ เขากินตัวนั้น โอเค เราเรือกินครับ เขาต้องมาป้องกันนะครับ โอเค ไปครับ อืม ไปอีกตัวครับโคน โอเค ดันไว้ก่อนครับ ป้องกันไม่ให้เม็ดเขาทิ่มลงมา โอเค อ่ะ เราถอยมาก่อนครับ เผื่อเกิดอะไรขึ้นผิดพลาดขึ้นขึ้นมา จะได้แบบป้องกันทัน หึ ทำอะไรวะ ซ้อนเหรอ ไปครับ เม็ดเราไป หึ เขาจะมากินตัวส่งเรานะครับ เราทิมตัวนี้ไปเลยดีกว่า เขาน่าจะต้องดันโคนมาช่วยหนุน ซึ่งถ้าเขาดันโคนผมจะหงายไปเลยนะครับ เขากินตัวนั้นเว้ย โอเค เอาเรากินตัวนี้ไปก่อน เขาจะยังไง จะเอาเรือมาห้อยไหม หรือว่าจะกินไปเลย โอเค กินตัวนี้ครับ โอเค เอ่อ กินตัวนี้ครับ เราดันลุกกิ เอ้ย เราลุกกินเรือไปก่อนดีกว่านะ เออ เราลุกกินเรือไปก่อนดีกว่าครับ มาดูคนเขาไปไหน อ้าว เรากินตัวนี้กันครับ โอเค กินเรือตัวนี้ โอเค ไปครับ ต่อมาไปเลย โอเค เขาไม่ต่อนะครับ อ่ะ เราลุกตัวนี้ เขาคิดว่าเขาน่าจะเอามาไปปิดนะครับ ซึ่งถ้าเขาเอามาไปปิดเนี่ย ผมดันโคนขึ้นไปตรงๆ โอเค อือฮึ เขาจะเอาตัวนี้มากิน อ่ะ เราเดินงี้ครับ โอเค เอ่อ ไงดี เราดันนี้ไปเลยดีกว่า พอรู้ว่าเขา เขาต้องกิน หรือไม่เขาก็ต้องถอย งั้นมันอันตรายมาก กินไปเลยครับ อืม โอเค ไงดี โอเค เรา นี้ดีกว่า กินโคนครับ ดันขึ้นไป โอเค ลุกไปก่อนครับ ไปครับ โอเค เอ่อ เราลุกไปก่อน เตรียมตัวครับผม แต่เราต้องเอาเบี้ยเนี่ยมากินเบี้ยละ โอเค ไป ซิกแซก ดิกแดก กินโคน โอเค ไป เบี้ยไปครับ ทำงาน ทำงาน เบี้ยทำงาน ไป เราจะกินละ โอเค เขาจะมากินตัวนั้นเรานะครับ เราไม่ให้กิน เราเอาม้ามากระโดด ป้องกันไว้ โอเค เขาน่าจะต้องต่อแล้วแหละ ประมาณนี้ โอเค เขาเอาตัวนี้กิน ไปครับ เบี้ยเราไป อืม คุณเด่นหนึ่งศูนย์หนึ่ง โอเค เราลุกไปก่อน หนึ่งที เราติดไปเลยครับ โอเค ไปครับ อืม โอเค เออ ไงดี กินมา กินโคน กินโคน กินมา ไป เรา เราเอามา เราเอามาไปตรงนี้ดีกว่า เขากินเบี้ยเราได้ แต่เราได้ลุกหนึ่งที โอ้วะ เขาลุกเราก่อนวะ โอเค เราลุกเข้าไปหนึ่งทีครับ โอเค ไป โอเค เออ กินไม่ได้ว่ะ ไป เราเล่นงี้ดีกว่า เบี้ยแบบขัดแข้งขัดขาเขานิดนึง โอเค เราเล่นตัวนี้ เป็นการกดนะครับ โอเค ไป ถอนไปไกลๆเลย มา โอเค เดี๋ยวเขาจะถอยโคนมาลุกกินเรือเรานะครับ เราหนีก่อนดีกว่า ถอยไปไกลๆ โอเค ไปครับผม เบี้ยเราอยู่ตำแหน่งนั้นสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องพยายามเอามากินสองกินโคนเขาสองตัวให้ได้ โอเค เดี๋ยวถอยครับ เดินดีๆนะ เดินดีๆนะ โอเค ไป โอเค เขาจะเอามาประกบแล้วก็กินมาแล้วนะครับ ไป เรารีบหนีกันดีกว่า โอเค ไปครับผม ถอยลงมาตรงๆ เขาน่าจะแพ้เวลาเราเนอะ โอเค ไป ถอยลงมาตรงๆครับ อืม โอเค ไป โอเค ไปครับผม โอเค เอ่อ เราเดินตามนี้ โอเค เรากดเขาครับ กดขุน อ่า โอเค เขาแพ้ อีกรอบไหมครับ